สวัสดีพี่สู้ผู้สุขคนครับผม เมื่อนี้ก็ได้เดินทางมาหอดวัดปู่38ที่มาตามแนวทาง ของปู่38งวดวันที่1พฤศจิกายน2568เนาะพี่น้อง FC ก็ถามกันเข้ามาตามปู่38น้ำแนวว่าซั่นเอามาแล้วพี่น้อง เลขปู่38ให้ล่างนี่ ให้วิ่ง6จับคู่กับเขา61ตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าโค้งสุดท้ายปู่บัดมา เปลี่ยนตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะปูมาเน้นให้ อัน62เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เปลี่ยนไหนปู โอ้ปูมาตาจำปาที่ครับบุญบ้านเพิ่นบ่ครับ โอ้บุญบ้านจำปา โอ้พอดีได้จังหวะพอดีพี่น้อง โอ้มาจะ ได้จังหวะพอดีพี่น้อง ปูมาโอ้ยมาทันเวลาเลย โอ้ มาทันเวลาพอดีเลยปู หัวตะยางขึ้นกุดพอดีเลย ได้จังหวะพอดี เอามีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งได้พี่น้อง ที่ปล่อย จะตองวดแหม่
พูดถึง61ตัว
โอ้ยกระถือกแล้วเนาะปูให้61ล่าง บานในโค้งสุดท้ายผมมาปูมาให้เน้น62ตัวเดียว
มันสูตรหนึ่งมาสองไถ่เนาะ
ปูไปมั่นใจคักแท้ นี่ปูให้ผมตองวดนี่
นั่นแหละ
ผมมีหลักฐานของเก่า
พูดถึง261แล้ว
โอ้ย
ลอตเตอรี่ก็ถึง61
เอาปูได้ลอตเตอรี่อีก
ลอตเตอรี่
โอ้ ปูผมไปซื้อตั้ง62เลย ปูมันเน้นให้ผมคักโพดโค้งสุดท้ายน่ะ
โอ้ยบ่ซื้อไว้จังน้อยเลย
โอ้ยปูว่า62เด้อหนักๆผมก็หนัก62แล้ว
กูก็นั่งตัวนี้แล้วหลาย
โอ้ยผมมาโค้งสุดท้าย โอ้ยผมอยากให้ โอ้ยกับอันผมอยาก
เด็กมาก61
อันผมอยากโซ่ได้เด้อันที่ผมซื้อปฏิว่าผมมัน ตัวปูอีกปูว่าอัน62หนักๆว่าท่าน แม่นบ่ <laughs> แม่นอีหลีแล้ว
ไอ้ตัว โอ้ย
นี่ปูให้ผมต่องวดแม่นบ่
ปูก็ถือตัวนี้แล้ว
นี่
ปูถือตัวนี้
ผมมีหลักฐานให้เบิ่งเลย
ปูซื้อ61แล้ว
นี่แต่ว่าเลขกับตัวเก่าอยู่ปูมาเน้นนี่ตัวโค้งสุดท้ายนี่
นั่นแหละโอ้
ปูมาเน้น62ให้ผมนี่ เห็นบ่ ผมมีนั่นเด้อปู่ผมมีหลักฐานเด้อ
<laughs> โอ้ยเสียดายเว้ย
โอ้ยปู่ก็ยังไข่อยู่ปู่ยังซื้อไว้อยู่
ซื้อไว้ปู่ซื้อ 61ได้ฮอดลอตเตอรี่อีกเด้61น่ะปู่ซื้อแต่ที่แรกพุ่นเด้หั่น
ปู่ได้ฮอดลอตเตอรี่พุ่น โอ้ ปู่ไปขึ้นเงินแล้วบ่ให้
ไปที่รถไปขึ้นให้
โอ้ให้ย้ายรถไปแล้วแม่นบ่ ว่าผมอยากเอามาให้พี่น้องเฮาเบิ่งกันนะ อยากมาให้ FC เบิ่งนำ โอ้ ปูนมปู โอ้ปูก็ซะมันเว้าคัก62 ล้านเปอร์เซ็นต์ผมก็โอ้ย บาดนี้ผมกลับบ้านไปปู ก็เจ้าว่า ปูให้ตัวใดผมก็ไปบอก62ตัวเดียวดิ ไปบอกคนอยู่บ้าน62ก็เจ้าไปใส่น้ำอีกก็บ่
นี่เด้ ปูนี่ถูกนี่เด้อ
ครับ
ปูซื้อนี่เด้อปูซื้อที่แรกเด้อนี่เด้อ61เด้
อืม
61มา61เด้อปูหัวมา61 6นี่ละ162นี่เด้
ครับ
ปู
นั่นแหละปูมันเนี่ยไหนคักโพด ผมมาโค้งสุดท้ายนั่นน่ะ
เนี่ยบัดนี้สองนี่คือเลขบ่ติดหนึ่งกับโอสองกับหนึ่งบ่โอสองสองกับห้าบ่ติดนี่บ่ถือเลขเด้อ
อันนี้บนหรือล่างปู
ฮะ
อันนี้เลขบนหรือเลขล่าง
ล่างเด้
เลขล่างเนาะ
สองกับห้าเลขติดวิ่งเลยถ้าบ่มีสองตัวบ่ถือ เห็นบ่หนึ่งกับสองมันโอ้ยปูหนึ่งใส่62
โอ้
หก
ปูก็ย้ำให้ผมคักโพด
มาตัวเก่าเลยเลขมัน
ปูก็ย้ำให้ผมคักโพดก็
แปดสองห้า
เน้นคักไว้ จังใดจัง
ส้นสองสองตัวเด้อบัดเด้อ
โอ้แสดง เดี๋ยวปูผมเขียนเลขบนก่อนปู
บนก็ได้0 2กับ5 2 5 0
บนอันบนวิ่งตัวไหนปูบน บนไหมครับ
บน
ครับ โอ้ลมคัก โอ้ลมหนาวมากละเด้อพี่น้องเอ้ยลมคักลมแน่บาดนี้ วือวือไล่พัดใบไม้ โอ้ยปูยังหัวขวนอยู่ บอกผม62อันมาเน้นย้ำโค้งสุดท้าย62ที่จริงแล้วปูก็ให้61ตะตองวดแล้ว ให้ล่างพร้อม61อ่ะนะ อันวิ่งบนตัวใดปู
วิ่งบน
อันวิ่งบนนั่นปูให้งวดมื้อนึงปูให้6กับอัน 8 ก็เข้า6อยู่ปูก็ให้6เด้เลขวิ่ง
มันนั่นแหละ นั่นล่ะมันซ้อนกันกับเครื่องบนเครื่องล่างหกหนึ่งเลยโว้ย ปูยังว่าปูบ่ได้จะได้แห้งเลย
ปูโทรศัพท์มาปู โทรศัพท์เขาพูดของปูพุ่น โทรศัพท์ปูเขา
เนี่ยก็มีอันนะ
โอ้ว่าเขียวลอตเตอรี่ปูมาโซ่เนี่ยก็ ปูเอาไปขึ้นเงินล่ะ
ปูขึ้นเงินแล้วไปที่รถไปขึ้นไหน
ปูให้ลูกสาวไปขึ้นเงินล่ะบัดนี้แม่โอ้บ่ได้โซ่เลย อันวิ่งล่างตัวไหนปู เอาล่างก่อนก็ได้ วิ่งล่าง ปูว่า1กับ2บ่
1กับ2โอ้1 2กับ6โอ้2กับ5
เลขวิ่งไหม
นี่เด้นี่ มันชนกัน2กับ 5 2กับ5นี่5วิ่ง5เลย5
ครับ
2กับ 5แต่บ่มี2ตัวนี่ถือบ่ถือเด้อเลขเด้อ
2กับ5 วิ่ง2กับ5
2จะหาใจเลยไฟมัดตัวใดมัดใจเลย2กับ5พอมีขาดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้มักสองบรรจุท้ายมาเฮ็ดสองเอ้า มาสองเนาะอันนี้บ่
2กับ5ปูเน้นตัวไหนปูมักตัวไหน
ผู้มัก
ปูว่ามันส้น2บ่
8 ผู้คนมัก82เลย82
บ่เลขวิ่งแม่ปูมักตัวไหน
ผู้มักหานี่เดียว
บ่มัก5บ่
82 85กันมักจับใส่มันก็ถือแล้ว มันยังหลายตัว
ครับเอาแตะตัวปูมักนี่แหละ
นั่นละผู้เอาตัวนั้น82 85
8 8 2
82 85
8 5
แล้วก็ 02 05ครับผมได้ศูนย์หนึ่งเด้อ
เอ้า อันนี้เลขล่างเนาะปู
เรียกลางสูตรหนึ่งได้ มีสี่ตัวได้สูตรหนึ่งเด้อถือดีขึ้นกัน
บ่ครับเอาแตะเลขจับคู่นี่แม่ปู
นั่นแหละจับคู่มันได้20 50 20 50นี่สูตรหนึ่ง
โอ้นี่
มันติดสองติด หาคือเก่าแม่
20
มันส่วนกันนะ
โอ้
เอ
แสดงว่ามันส้นกัน
อนั่นละสูตรเนี่ยได้เนี่ยมัน2050 2050ตัวนี้ก็มาได้8285นี่
บอปูมันก็ติดมันก็ติดสองติดหาคือเขา
นั่นแล้ว ผู้ใดซื้อหาใส่รถสองกับหารบ่พลาดหรอก แน่นอนด้วยหั่นนะกันบ่มีสองตัวล่างนั่นบ่ถือเลขล้านน่ะ
ครับ
โอ้ยบางเห็นนี่แล้วแม่นเบิดดินี่มีผู้เฮ็ดมาเดี๋ยว พี่เด้เดี๋ยวพี่
ครับ
มาพวกนี้เอามาใส่นี่ก็ใส่กันนี่มันใกล้ๆมันจะบ่ง่ายนะนี่จ้ะ
ครับ
นี่บางหันนี่เด็ดบ่หันนี่ปูนี่จ้ะนี่ปูกับ6162
แมน
นี่6162นี่ตัวนี้คือกันก็มาลงหนึ่งนี่มันว่ามันถือหก <laughs> ที่เรียกว่าตัว61ที่นี่เหลือเนี่ยนี่ นี่เหลือนี่61ตัวนี้62นี่ก็61ธรรมดา61เผื่อนี่แหละนี่เมียงเพิ่นมันถือบ้าน ขีดหน่วยขีดหน่วยนี่แม่ว่าขาดจักเกียร์นี่นี่
จะ แต่ว่า
นี่ ขีดหน่วยขีดหน่วยหน่วยสองตัวผลมันชนกันหนึ่งเห็นบ่นี่นี่ชนหนึ่งนี่หน่วยมัน
ครับ
นี่ก็หนึ่งนี่ นี่ลักทิพตัวเดียวนี่ทุ่มที่ตัวนี่ไม่ได้ตัวเก้าลักทิพมันนี่ นี่ปูนมักแปดแบบนี้
โอ้โอ้มันส้นแปด
นี่แล้ว
มันก็ส้น มันก็ส้นแปดส้นหกส้นหาได้ละปู่มันก็
นั่นละนี่ละนี่ยังว่าปูว่านี่ ห้านี่ก็เอา5052ไปอีกตัว5052
บาดนี้บนเนี่ยปู่บนวิ่งตัวไหนปู่ เลขล่างได้แล้ว เลขล่างได้แล้วสี่คู่ เอาแต่ว่า บัก50มาบ่พอเขียนเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องเฮาเบิ่งล่างก่อน นี่คือเลขล่าง82 85 20 50เด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้เลขบนปูว่าเลขสองสูตรเด้อพี่น้องเลขสองสูตรมันส้นหากับสองเด้อพี่น้องเด้อ
สองนั่นหาใส่รถหากับสองนั่นพอดียังมีหามใส่เลยบ่มีพลาดได้หั่นน่ะ สองกับหาน่ะ ติดแน่นอนหั่นน่ะ
ครับ เอาบัดพี่น้องมาเบิ่งเลขล่างบัดนี้ เลขบน เลขบนปู
เรียกบนกับพี่เก้าหกวิวหันเบ้ยปู่ว่ามันมาหกนำกันมันเก้ามันบ่เนาะ
ปู อันเลขบนเลขบนปูก็ให้ผม6กับ8ได้ล่ะ
โอ้ยนั่นแหละมันมา
เลขวิ่งนะ
ส้นหกอยู่ ว่าหกเนี่ยมันส้นขึ้น บนทั้งล่างนี่ว่าหก
บนนั้นเขาเลขวิ่งเขา6 เลขวิ่งไหมปูเลขวิ่งบน
ปูเอา8คือเขาเด้อ
8ตัวเดียวบ่ปู
8วิ่ง8ได้8 6เด้อ2 8 6
เลขสามตัวนี่คือ
2 8 6เด้อ
2 8 6บาทนี้สองตัว
2ตัว
สองตัวก็คือ86บ่ปู
8 6
86
2 8 6เอาไว้แค่อันขั้นเจ้าก่อน
โอ้เลขบนเอาไปซ้ำนี่ก่อนมันบ่ปู
ไปซ้ำก่อนบท ที่ว่าเหล็กล่างนี่โอ้ยผู้มั่นใจแล้ว
มันใจย้อนใจล่างที่
มั่นใจล่างแล้ว
แต่ว่าสูตรล่างนี่ปูเขาดี
โอ้ยมันเนี่ยเขานี่บ่ผิดจะเสียดิคันสิว่าลงบักหลายๆตัวคือเขาเจ้าเฮ็ดนี่เบิ่งยังนี่สิบมัน
ครับ <laughs> ท่านกินลงหลายๆชุดเต็มมันบ่ปู
โอ้ยนี่คู่หมดเลยนี่เสียไปเขาเจ้าเบิ่งแน่นี่ลักทิพย์มันน่ะ
ครับ ครับ
มันได้ตัวเก่านี่ละ ลักทิพย์ล่างนี่บ่มีผิดจักเที่ยนี่
ครับ พี่น้องแคปหน้าจอเด้อ
ลักทิพย์ล่างเด้อนี่เด้อนี่แถวนี่เนี่ยนี่กูมาหลอกใส่หน้านี่มาใส่กันมันจะง่ายเบิ่งง่ายนั่น
ครับ ครับ
นี่
เอาพี่น้องเฮา
ได้ตัวเก่านี่
ก็แคปหน้าจอเอาละก็
ได้ตัวเก่านี่5 6 8 9นี่ลักทิพย์มัน นี่หลักหน่วยมันเนี่ยมาอยู่ใต้เนี่ย
ครับ
นี่หลักหน่วยมันส้น2กับ5นี่เนี่ย
โอ้มันส้นสองกับหาหมด
นั่นแหละปูเอาหลักทิพย์ทุ่มเนี่ยไปใส่เลยล่ะ
ครับ
นี่ สูตรนั้นมันได้อัน
เอาบาดนี้ปู เอาบาดนี้ พี่น้องเขาแคปหน้าจอได้บนปูว่าเอาไปซ้ำนี่ก่อนว่าซั่นเพราะว่าหิมะโค้งสุดท้ายคือเก่า
นี่มา นี่แล้วใช่ไหม2 8 6 8 6นี่ใช่ไหมตัดออกด้วยมัก8
แล้วก็ 86 ครับ
2 2 8ก็ได้
บ่82กลางมีละปูนี่
นี่ลานบ้าน
เลขที่มัก62
มัก6 2 เก่า
ครับ เพราะว่า 86 ก็
มัก6 2ก็ มันก็มี 6 คือเก่า
ตัดซ้อยมาแล้ว เอาปูมั่นใจว่า6มีมากคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ ข้าจะเอาใส่6 2ก็ได้เลยนี่ได้
ครับนะมันก็มีอยู่
6 2นี่เด้
ครับมันก็มียุดนี่อันนี้ก็มี2นี่
นั่นแหละ6 2 6 5ไปสั่น
เอาส่วนล่างนี่เอาวิ่ง2ตัวเด้อพี่น้อง5กับ2 2กับ5ปูมักไปที่5
หาใส่เลย2กับ5นี่ประกันเลย
ครับ
ทั้ง เน้นเลยนี่2 กับ5แล้ว
ครับ เฮ็ดจังไดก็ต้องมีมาแม่นบ่ปู
นี่เขาบอกมี2ตัวนี่บ่ถือเลข
ครับ82 85 20
ยาวอาลาได้2ตัว
50
ปูบ่ได้ไม่เบิ่งตัวบ่หันเด้อมัน
ครับ
2กับ5บ่หัน6กับ9บ่หัน6กับ9บ่หันบัดนี้2กับ5ปูสิบอกด้วย
ครับ
บ่ได้มาเบิ่งอยู่หัวเทิงพุ่นสุดปัดคือกันน่ะ2 ตัวมาตัว6กับ
ครับ
บ่หัน6กับ9มันมาเก่าปูว่าสิเอา
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้เด้อ
มันมาส้นหกเขื่อน
ส่วนเลขบนพี่น้อง อันนี้มันต่องวด
ห้าก้อนก็
เดี๋ยวลอกโค้งตัวไหน
4 กับ 7 เด้อผู้เด้อ
ครับ ครับ
ห้าก้อน4 กับ 7บุกก็ถือ7 7 4 กับ 7บางหัน6
ครับ
กับ 9บาดนี้2 กับ 5
มาแน่นอน
แน่นอน
ล่างนี่ชุดล่างนี่
ขันเงาสองตัวมาโตนี่
แต่ว่าสูตรล่างแต่ว่าสูตรล่างนี่ขี้แม่นก็สูตรบนปัว
ว้ายแม่นแล้ว
เพราะว่าสูตรล่าง
เงาอาลาเด้อ
มันเข้าดีนี่
เด้อ สูตร2 กับ 5นี่เงาอาลาเด้อ
ครับ
มาหัน6 กับ 9 ห้าก้อนนี่4 กับ 7ถือตลอด
ครับ
บุกก็ถือแล้ว7 7บุกก็ถือ
การนมัสการครับ
บ้าหันก็ถือ6 1อีก
ครับเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม
เจะเริ่มพอโชคดี
สาธุป่วยให้เข้าอีกใช่ไหมหมุนล่างกูเด้อพี่น้องเลย งวดนี้ปูมั่นใจครับ
ล้างเด้อกับบ่มี2 กับ 5ที่นี่เบิ่งฝ่าโลดเด้อสิบอกให้เด้อถือดีชุดนี้
ครับ